สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ช่องมุกตาพาเพลินค่ะนะคะ <laughs> วันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศยามแลงของที่นี่นะคะ พี่ๆก็เดินทางกลับหลายๆท่านแล้วเนาะนะคะ กลับไป ที่พักนะคะ นี่เราก็เดินมา นี่ค่ะนะคะ มาส่องเบิ่งอ้ายเอ้ยเพิ่นก็นะเป็นจังไดฝนตกแห้งๆนี่พากันเป็นจังไดเนาะนะคะ เหมือนเราหรือเปล่านะคะ FC เฮ้ยเฮ้ย อะไรพี่มานา ตอนนี้จะเป็นบรรยากาศยามแลงนะคะ ที่หน้าลานหลวงปู่นะคะ FC นะคะ ก็ ประมาณนี้เนาะนะคะ ลุงจะไปไหนเอ่ย ลุงจะไปไหนพี่มานา เอามันใส่
พรุ่งนี้
ไปไหนนี่
ศรีสะเกษ
ไปทุกคนเหรอ พี่ก็ไป
ใช่ใช่
หลังจากมา นมนานแล้วนะคะ ยังไม่ได้สัมภาษณ์ไอ้ไส้อยู่ อ่ะอย่าหยุดอย่าเฝ้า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 ขอ
เปิดเป็นบ่
หมออย่าอุ้ยพี่ชิด <laughs> ปล่อยคลิปไป
เมื่อแล้ว
ขอถามเนี่ย
ว่า
อันเฮ็ดจังไดก็นี่สิไปใส่ก็เนี่ย
ไปศรีสะเกษบ่
มุ้ยผายสักบ่ <laughs> นำมาสักคนจับประดงเลยเนี่ยเอามาเอามา
บ่มีเอาไปซักแล้ว
โอ้ยคือบ่มาให้ซักอีกเฮือนมีเครื่องซักผ้าเด้
เออ
มา
เอาไปซักแล้ว
เป็นหยัง
ไปซักแล้วไง
เป็นหยังคือบ่มาใส่บริการแน่ <laughs>
บ่เป็นหยังนะ ไป
พี่สิเมื่อแล้วบ่เนี่ย
เออ
อ๋อคือสิเมื่อไว้แท้
เมื่อแล้วเตรียมตัวไป
ไปมื่นบ่
กฐินเออไปหาปลา
นี่ไผเป็นเนี่ยเนาะ
พุ่นไปถ่ายเพิ่นน่ะมาถ่ายยังไง
<laughs> พอดีพี่ชินไม่สะดวกนะคะเพื่อนกำลังนั่นเนาะอุ้ยใครเนี่ยพี่ลอมสวัสดีค่ะ คนสวยสวัสดีนะคะ <laughs> หัวเสียงหัวเราะนะ
ไล่ตัวเลขมาไหม
อยู่นู่นค่ะตัวเล็กอยู่บ้านทางนู้น
แสดงว่ามันอยู่นี่กันแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ย้ายมาเรียบร้อย
มาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเหลือหมากับต้นไม้
เออยังไม่ได้เอามาแต่ว่า
ยังมาไม่หมดว่างๆก็ไปเล่นกับหนูได้เนี่ยที่มีแสงไฟ
พักอยู่นี่ได้แล้วใช่ไหม
ค่ะได้แล้ว
โอ้ดีมากดีมาก
ค่ะ
ไอตัวเล็กก็ต้องมาหาที่เรียนนี่ทิ้งนะเนี่ย
เรียนลงน้องไปโรงเรียน2 อาทิตย์แล้ว
นะ
ใช่
โอ้ดีมากเลยเรื่องสำคัญที่สุดคือเรื่องเรียนนี่ตัวเล็กนี่แหละ
ใช่
อย่าให้ขาดเลยกำลังพัฒนาการด้วย
แมน
ดีมากดีมาก
วันนี้พี่จะไปไหนเนี่ย
เอามะเขือเอาไป
อ๋อ
เขานี่
ค่ะ
แบ่งไปกินบ้างดิเนี่ยเดี๋ยวไปแช่ก่อน
อ่ะไป หลังจากฝนตกพี่หนูก็เลยมาส่องมึงว่าคือทางพี่เป็นคือทางพุ่นบ่
แล้วเราอยู่โน่นมีใครนอนหรือนอนเฉพาะครอบครัวเดียวเหรอ
ครอบครัวหนูค่ะ
เอาแล้วน้ำไฟมีพร้อมไหม
ครบค่ะ
เอาไฟไหนอะ
เอาก็ฝั่งนู้นมันมีไฟไงถนนฝั่งนู้นน่ะมีไฟมีน้ำทุกอย่างครบ
เราก็ต่อมาใช่ไหม
ใช่เจ้าของที่เขาต่อให้เราหมดเลยเราก็แค่เดินเดินในบ้าน
เออดีมาก
อุ้ยทะเลาะกันแล้วอะไรใครทะเลาะกัน
ไม่อย่าดูพี่อย่าไปตีมัน
เรียบร้อยเลย นาน นี่ นั่นอยากกินแรงคุณแม่ นั่นอยากกินแรงคะ
แล้วถ้าคนกัดกันจะเหมือนหมาไหม
อุ้ย เอาอีกแล้ว
ฮะ
บัวบัว ไป
ไม่จะบอกว่ากัดไปกัดมา
ที่นี่ฝนตกแรงไหมคะ
แรง
แรงแรงเหมือนที่นู่นไหม
บอ
ที่ต้นสวนยางไหมที่สวนยางแรงมาก
แรงหน่อย
อันพ่อฝนตกจังรู้ไหมว่าอันป้าน้ำไหลแห้งปานนี้เนาะ
ๆติ
แมนผ่านเฮือนพุดเลยเรียบร้อยดีเลยค่ะนะคะ ตอนนี้
ข้าวเดียว
อ่ะใช่ค่ะ อันนี้แค่ปิดหน้านะคะ FC นะคะเปิดหน้ายิ่งสวยกว่านี้นะคะ
อ๋อ
นี่
ตอนนี้ไม่แล้วจ้าไม่แล้ว
ไม่แล้ว สายใหม่วะรับสายโอ้บ่แมนนะคะ
เราจะมากินข้าวเหนียวที่นี่นะครับ ข้าวเหนียวทุเรียนก็ไม่กินครับผมไม่กินทุเรียนเราเลยไม่ไปศรีสะเกษ
อ๋อ
เพราะผมไม่กินทุเรียน คนเขากินทุเรียน
ย่า
ศรีสะเกษ
หนูซื้อเห็ดกับถั่วมาซุปได้มื้อนี่ มีคนดังบ่มื้อนี่
นี่มันดัง
นี่มะเขือใส่นี่ใส่ถังนี่
ไหนใครจะเป็นคน
ปลอดสารพิษนี่เอาใส่ถังไว้
บ่มีคนดัง
โอ้ยมีมะเขือปลอดสารพิษด้วย ก็เป็นบรรยากาศยามแลงนะคะ FC นะที่หมู่บ้าน ยูทูบเบอร์แล้วเนาะนะคะ อ่ะ
เอาแก๊สเฮ็ดก็ได้ตัวบ่ดังก็ได้ ฮะ แก๊สก็เบิดติ
แกเบิร์ดแกไปตะลุนแล้ว
โอ้ ทานกับเบิดแก๊สกับเบิด
บ่ไปเอาบ่ไปเอาน้ำหนูอ่ะฟืนส่วนยางน้ำหนูทั้งหลาย
คืนนี้เดี๋ยวเราจะมาอยู่กันที่นี่สักพัก คืนนี้จะมาไล่
เออคือกันเนี่ย
ตรวจของเฮาดูๆเด้อ
ใช่ค่ะ
สีเหลืองเนี่ยบ่เป็นหยังมันเป็น
ที่ไหน
สีเหลืองเพลง
เป็นอะไรคะ
อย่าส่องหน้า
อ่ะ ว่ามีปัญหาอะไรคะ
ไม่มีอะไรค่ะ
ออกจากระบบเฉย
บอ บ่แม่น ก็สิถามหันว่าเฮากับเอ็ดคือกันกับเจ้านะคล้ายๆกันของข่อยเป็นจังไดวะข่อยก็สิเป็นคือจังเจ้าบ่
ปกติอะผมเคยแต่เข้าระบบ
อ่า
คือปกติเวลาเราจะซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ เราซื้อเครื่องใหม่ปุ๊บเราก็เข้าระบบเนาะ
อ่า
เราก็เอารหัส password เราเข้าระบบเครื่องใหม่
รหัส password ใช่
แต่ผมยังไม่เคยออกจากระบบเครื่องเก่าที่ผมใช้มาก่อนเลย พอเราออกจากระบบเครื่องเก่าปุ๊บ มันก็แจ้งเตือนกับเครื่องหลักที่เราเคยลงเอาไว้อะนะ
ว่าใช่คุณหรือเปล่า
เออใช่คุณหรือเปล่าออกจากระบบนี่นะ
เออเปลี่ยนอยู่
ก็เลยตกใจเอ้าออกก็แจ้งบอกเข้าก็แจ้ง
แมน
เขาเป็นห่วง
แต่ไม่รู้ว่าดีเดไปกดยืนยันหรือเปล่าเพราะว่าเอาเครื่องเก่าให้น้องมุกตาสิคือกัน
ก็เลยส่วนใหญ่แต่มีแต่เข้าระบบไม่เคยออก
เขาเป็นห่วงเฮาความปลอดภัยของเฮา
พอดีว่าเมื่อวานก่อนอ่ะเอาโทรศัพท์ที่ผมไม่ได้ใช้เอาไปให้ลูก ก็เลยล้างเครื่องออกหมดเลย เคลียร์เพื่อจะให้ลูก
โอ้
แล้วทีนี้มันก็เลยมี Gmail แจ้งมาเตือนมาตลอดมันกดหนีก็ไม่ได้
อ่า
มันก็ว่ามันเป็นจังไดมันก็โชว์มาตลอดแต่แม่งอันนี้วะ
เออ
ได้ยินบ่น่ะ
เอาขยะไปทิมอยู่ไซ
ก็เลยนั่นแหละ ก็เลยสงสัยก็เลย
สบายใจแล้วมันบ่ป่ะนี่
สบายใจอยู่ก็เลยถามอ่ะมันคือแจ้งเตือนให้เฮ้าแบบเขาไปยืนยัน
สรุปแล้วคือ
แต่เข้าใจอยู่มาให้ยืนยันขั้นตอนความปลอดภัย แต่ว่างงก็ไม่เคยเจอตอนออกไง
เออ
เออ
ของข่อยก็เป็นคือกัน
โอ้แสดงว่าเป็นมดเนาะ
เป็นเบิร์ดเป็นเบิร์ด
อ่ะแสนบ่มีปัญหาหยังสันนะ
เขาสิถามว่าใช่คุณหรือเปล่า
เออ
อ่า
ให้คุณยืนยันตัวตน
ต้องบินแล้ว
ฮะว่าไปอีกแล้วมันเนี่ย
โอ้ยอย่าบอกไปไร
เออเดี๋ยวความมันอยู่ช่องบอกช่องบินอะไรอยู่เนี่ย
เคยแล้ว
เฮ็ดอีกช่องเฮ็ดอีกช่อง
ประสบการณ์โฆษณาหายแล้วรอบหนึ่ง
เฮ็ดอีกช่องหนึ่งช่องแดจังกึม Channel
เออ
ช่องอยู่ได้พี่ออส
เดี๋ยวเติมมาแล้วของเรา
เออ
ค้นหาหรือมีแต่
คงไม่ใช่หรอกเนาะพี่นายเนาะแค่เราไปยืนยันเฉยๆเนาะพี่เนาะเป็นอย่างดอกหรือบอกมันไม่อย่างดอกอันอแอลเอคือกันนะไปเบิ่งก่อนเด้อถ้าเป็นเรื่องกับเรา
ก็ประมาณนี้
เพราะมีมาให้มันยืนยันเหมือนกันนะคะ
ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เบื้องหน้าคนเผาบ้าน
โทรศัพท์ผู้ใดฮึโทรศัพท์ผู้ใดอยู่หันจะโดนแล้ว
นะ
โทรศัพท์เจ้าบ่
เอามาแล้วเอามาให้แอดใช่แล้ว
ของผมก็ได้
เอา
บ่ขึ้นอยู่เตียงหั่นแม่
นั่นแหละของผม
โกก็ได้มีของผมก็ได้ด้วยเหรอ
ของถุงทอง
ของถุงทองมานะ
อ๋อนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
ทองอยู่ในรถ